นั่นนั่นนั่นโอ้โห ยกล้อเลยครับ วัยรุ่นสองคนนี้จะพากันไปไหน หันหน้ามาให้ลูกพี่ดูหน่อย โอ้โห หันหน้ามาคิดว่าโจรทั้งนั้นเลยนะครับ จะขับรถไปไหนลูกพี่
ขึ้นรถ คันนี้ด้วย
โอ้โห กอดแอวเลยครับ กอดแอวกอดเลยแน่ๆนะลูกพี่บิดเลย อ่ะบิดค่ะปีใหม่บิดแอนนั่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 นอ่ะหมอบหมอบ หมอบลงครับหมอบ โอ้โห มอเตอร์ไซค์คันนี้โคตรแรงเลยนะครับ เอ้าคนซ้อนไปไหน โอ้ยขี่คันนี้เหรอ ปีใหม่บ๊ายบายแม่ก่อนสิ บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยอ่ะหมอบอันนั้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 น โอ้โห มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนซ้อนมาอีกแล้วครับ มีแต่คนอ้วนๆ ยางก็แบนแล้วนะครับ ตอนนี้โซ่ก็ตกครับ ไปได้ไหมนะครับ ทีนี้บ๊ายบาย